จัดโต๊ะเสร็จแล้ววันนี้มีทำคลิปสอนนักเรียนนะ เพราะตอนที่มิมจะทำคลิปแต่ละทีใช่ไหมมิมก็จะมีกล้องตรงนี้หนึ่งตัว เป็นกล้องมุมต่ำเห็นไหมเนี่ย จะถ่ายในมุมต่ำแบบนี้ อันนี้ก็คือตัว สถานที่ที่มิมจะมานั่งสักตรงนี้ แล้วก็จะมีคอมหนึ่งตัว แล้วก็จะมี กล้องด้านบนอีกหนึ่งตัว อันนี้คือกล้องนะด้านบนมองเห็นไหมนี่ แล้วก็จะมีกบหนึ่งตัวนะ คอยนั่งให้กำลังใจ <laughs> แล้วก็จะมีจออันนี้หนึ่งอัน เพราะว่ามิมจะต้องดึงภาพจากกล้องด้านบน แล้วก็กล้องด้านล่าง เข้ามาไว้ในคอม แต่ทีเนี้ยคอมมันคือหน้าจอมันเล็กใช่ไหมมันก็ต้องมีหน้าจอใหญ่อีกหนึ่งตัวเห็นไหมนี่ ภาพสองภาพแล้วก็จะมีคอมด้านล่างอีกตัวหนึ่งเพราะว่าจะเอาไว้แบบตอบแชทตอนที่คนทักมาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ที่ทำก็จะต้องมีการอัดเสียงเก็บเอาไว้อีกที่หนึ่งก็คือในมือถืออัดเสียงใส่ตัวนี้ แล้วก็ใส่ไมค์สองตัว เพราะว่าบางทีพอตอนที่เราทำใช่ไหมแล้วก็แบบ อัดผ่านคอมอะคือพอตอนที่เสียงมันเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วบางทีมันแบบ เสียงแบบกระตุกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เราก็จะได้มีเสียงสำรองจากในมือถือ แล้วก็จะมี iPad 2 ตัวนะ ตัวหนึ่งเอาไว้ดูตอนที่นั่งสัก พอตอนที่นั่งสักอะมิมก็จะเปิดใส่ iPad ตัวนี้ เพราะว่าพอตอนที่เราสักเราจะได้ซูมซูมซูมดูได้ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ตอบแชทนะ พอตอนที่คนทักมา แล้วก็มือถือตัวที่ถ่ายอยู่เนี่ย เป็นตัวที่เอาไว้ดูสลิปพอตอนที่คนทักมาแบบส่งโอนเงินอะไรพวกเนี้ย ก็เพิ่งจะทำคลิปของภาพนี้เสร็จไป สวยมาก อันนี้คือแบบมิมชอบภาพนี้มากเลยอะน่ารัก อันนี้คือเป็นหนังเทียมแผ่นเล็กนะ แผ่นเท่าครึ่ง A4 อะ แล้วก็แบบบาง พอตอนสักออกมาแล้วแบบ สวยมากเล็กมากอะประมาณเนี้ย เนี่ยแค่เนี้ย สวยมากเลยอะ อันนี้คือสักสอนนักเรียนในคอร์สนะภาพนี้ ใครสนใจเรียนออนไลน์นะแอดบ้านเขียวได้นะ